ปล่อยเอวกระทรงรวมตัวตัว
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับการซ้อมของเด็กๆวงโปงลางนะครับเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกนะครับ อ่าซ้อมวันนี้เป็นอย่างไรบ้างน้องสา
สำหรับการซ้อมวันนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่ามันสนุกดีค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ จากวันแรกที่เราแกะเพลงมาเราเราซ้อมมาหลายวันมากเราก็ไม่ได้เท่าวันนี้ ซึ่งวันนี้การพัฒนาของพวกเราทุกคนดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ใช่
โอเคอ่ะเป็นไงบ้างนักร้องชายวันนี้
เหนื่อยมาก เจ็บคอค่ะ เจ็บคอครับ ต้องเข้าสองเพลง
อ่ะเป็นไงบ้างครับหัวหน้าวงวันนี้การซ้อม
แค่นี้เหรอคะ เบเบ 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 แค่นี้ค่ะเบเบค่ะ รู้สึก นิดหน่อยอ่ะนัตตี้ไม่อินนะคะกับแบบนี้คือแบบสนุกค่ะ
ชื่อชื่อที่โรงเรียนเขาเรียกว่าไงนะ
นัดไงคะ ก็นัตตี้ค่ะ ก็
อยู่อยู่ที่บ้านล่ะ
สมพงษ์ค่ะจิ
ต้าก็ได้อะต้าฝากฝากอะไรถึงวันวัน
ก็อย่างที่แน่ๆนะคะ วงของเราคือต้องการสถานที่ที่อำนวยค่ะ แล้วก็ สภาพอากาศนะคะ อย่าเป็นอย่างวันนี้นะคะ ก็คือมันไม่อำนวยมากค่ะ แล้วก็หลายๆงานเราผิดหวังนะคะ ที่แบบจะต้องกำลังจะไปออกแต่ว่าสภาพอากาศไม่อำนวยนะคะ เราก็เลยต้องกลับมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอให้มันอำนวยทุกอย่างค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ซ้อมจะไปเพื่อ เปิดหมวกหารายได้ สมทบทุน พัฒนาวงค่ะ ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ คิวงานวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ วันลอยกระทงนะคะ วงของเรานะคะ วงโคจสารโรงเรียนบ้านข้าววิทยา จะได้ทำการโชว์นะคะ ที่ไหนคะ ที่วัดหนองไข่น้ำนะคะ วัดหนองไข่น้ำบ้านเรานะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะ ติดตามด้วยนะคะ อยากสนุกก็เชิญมารับชมรับฟังได้เลยค่ะ
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อย โต
ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง ศรกิ่งเป็นคนตลก ก็ติดตามไปนานๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับเพียงเท่านี้นะครับ